คืนนี้นะทุกคนเป็นห่วงข้าพเจ้า เป็นห่วงผมที่ว่าโอ้โหโทรตามหาผมไม่ ติดต่อไม่ได้ เนาะ คุณเล็กนี่เป็นห่วงกระวนกระวายใจมากใช่ไหมครับ โอ้โหแล้วแม่ทางผมเข้ามาห้องนี้ผู้พันเขาติดต่อไม่ได้เขาติดต่อไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรง ให้ผมตอบ พี่น้องเมื่อคืนนี้เวลาเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน15 นาทีอะไรประมาณนั้นนะ เพราะผมจะ ไปอ่านข้อความที่คุณเล็กส่งมาเรื่องพี่น้องส่งมาเนี่ยประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มผมก็กำลังดูบอลอยู่โอ้โหกำลังมันเลยเนาะ ดูทางยูทูบอ่ะ โอ้โหดูทางไอ้เนี่ย ยูทูบในโทรศัพท์นะฟุตบอลชิงแชมป์ ฟุตบอลผู้หญิง
<laughs>
ทีมชาติไทย นะปรากฏว่าไทย แพ้พม่า 1-0 โดนลูกโทษเนาะ <laughs> ก็เล่าให้ฟังหน่อย พอจากนั้นผมก็ นั่งเลิกฟุตบอลเนาะไม่ดูบอลแล้วก็ มาเอาพระคัมภีร์มาเปิดอ่านแล้วก็มาศึกษาพระเจ้าแต่เขียนไปเยอะมันมีหลายบทหลายขั้นตอนนะแต่ว่าก็เอามาเลือกอันนึงเนาะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะกองทัพ อะไรรู้ไหม
พระเยซู
ฮะ กองทัพมานาสลบกว่าเนี่ยนะ จัดกำลังไปเข้าตีที่ อะไร สุสานแม่สุดยอดมากนะ และแถมยังไม่พอโดนรับคำสั่งให้เข้าตีต่ออีกโน่นไปคลองลานโอ้โห นะไปน้ำตกคลองลาน ผลการปฏิบัติในการเข้าตีที่หมายที่พันกระต่ายสุดยอดมากครับ ใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงที่สำเร็จเข้าตีสำเร็จโดยรวมไปสมทบกับกอง กำลัง ของคริสตจักรอะไร
เพชรพระคุณ
มีเบ็ดเอลมีเพชรพระคุณเบ็ดเอลแล้วก็
เพชรพระคุณ เป็นเอวแล้วอะไร
บ้านชายขาว
หลังเขาเนี่ย
อ่า
แม่วัดชัยเขาไม่ใช่หลังเขา <laughs> นะก็
<laughs>
มีความสุขนะในการที่ร่วมรู้จักกันแล้วก็ทำงานร่วมกันกินข้าวด้วยกันนะโดยเฉพาะเราสร้างเกิดให้เกิดการความสามัคคีนะครับ ใน การพัฒนาตรงนี้เนี่ยนะครับ บางคน ก็ไปดูในหลุมก็เอ๊ะจะไปจองตรงไหนอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ามีคนจองได้นะ ผมก็จองไปแล้วแต่ว่าผมจะทันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ กลัวคนอื่นแย่งไป ในห่วงเวลาที่ผ่านมา เราเคย ทุกคนคงจะ เปิดฟังข่าวติดตามข่าวสารสถานการณ์ชายแดน หรือข่าวสารบ้านเมืองบ้างอะไรต่างๆมีไหมเนี่ยมีใครติดตามข่าวชายแดนอ่ะมีไหมขอยกมือดูเลย อ๋อมีนะอ๋อครับครับ เนาะ
ทุกวันเนี่ย
ก็บางคนก็เครียดตามเนาะ
เครียด
ไม่ใช่พวกเราเครียดหรอกทหารเครียด
ครับ
นะลูกน้อง ก็เครียด อาจจะไปไม่รู้นะเพราะว่าจากการข่าวภายใน หลังในขณะที่ในสถานการณ์การรบก็เครียดอยู่แล้วแล้วไปพอไปนั่งคุยไปห้ามเขาอะไรมีคน ทำตัวเองตายอ่ะนะรู้ไหม มีคนทำเป็นทหาร ยิงตัวตาย
ยิงตัวตาย
เครียดเพราะ นี่จากแหล่งข่าวภายในนะว่า ไปห้ามเขา ไม่ให้กินเหล้าเสียงดังเปิดเพลงเสียงดังเพราะเขาเราติดตามโดนอยู่เนาะไม่รู้เสียงอะไรเสียงอะไรเปิดเพลงดัง อย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า ไอ้คนนั้นก็ไม่พอใจ ก็ว่าดูถูกทหาร มึงรบกับเขมรก็แพ้อะไรพวกเนี้ย นะ แหล่งข่าวก็บอกว่าไม่เป็นคนถือสองสัญชาติด้วยคนนะวัยรุ่นนั่นนะ ไม่ใช่วัยรุ่นนะคนวัยกลางคนนี้นะมั้ง แล้วก็แต่ว่าข่าวภายในว่าผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่บ้านพูดไม่หมดนะคนให้ข่าวก็มีบางคนก็แอบมาให้ข่าวนะอย่างเงี้ยแล้วทหารก็โอ้โหดูถูกว่าเป็นรบกับทหารเขมร ได้ก็ได้ไอ้คนเนี้ยโอ้โหเป็นนักรบที่ประจันบานเป็นคนสมัครเข้ามาเลยนะสมัครเข้าไปรับใช้ชาติเลยนะไม่ใช่ไปจับใบดำใบแดงนะไอ้คนเนี้ย นะมันก็มีความเครียดแค้นเนี่ยมันก็กดดันในใจก็ถูกแต่มันก็ตัดสินใจ ใช้อาวุธยิงใส่ในกลุ่มเนี่ยนะแล้วก็ เข้าป่าไปยิงตัวเองเนาะอันนี้ก็ ทุกคนก็บอกเสียดายทหาร เสียดายที่ เขาต้องตัดสินใจอย่างนั้นนะความจริงก็ทุกคนก็ ร่วมมือบริจาคเงินจากทองอะไรพวกนี้นะแต่คนที่ไปเห็นด้วยก็มีอะไรพวกนี้มันก็เป็นธรรมชาตินี่คือลักษณะสถานการณ์ทั่วไปที่พวกเราฟังแล้วก็พยายามตั้งสตินะอย่าไปเครียดตาม เนาะเหมือนกันเราอยู่ในที่จากเราเนี่ยเจอมีปัญหาอะไรต่างๆบางเรื่องคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นเกิดปัญหาภายในที่จัก อย่า ไปเครียดตามตั้งสติให้ดีฟัง นะฟังแล้วก็ตั้งสรุปใน ประเด็นอย่าไม่ต้องพูดออกมานะตั้งสติไว้แล้วก็นิ่งไว้แล้วก็ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็มันสนใจเราเนี่ยเท่านั้นแหละ ก็นิ่งเงียบนะโอ้สบายใจเนาะเราคิดอย่างนี้นะเหมือนกันนะครับนะนี่เหมือนกัน แล้วก็เพียงแต่ว่าสดุดี ทหารที่เสียชีวิตก็เราสดุดีในความกล้าหาญ ที่เขาทำหน้าที่ อันนี้ถ้าทำหน้าที่ในตรงนั้นนะผมก็ เข้าใจดีว่าเขาสถานการณ์เขาเครียดยังไงปะทะจริงเขายิงมาโดนสะเก็ดระเบิดโดนขว้างตะลุมบอลข้าศึกอย่างเนี้ย ตัวผมนั่งฟังแล้วก็ฟังมวยตู้นะ ดูตามข่าวรู้จะดีมารู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงเพราะว่า พวกผมผ่านมาตรงนั้นเหมือนเขาแล้วก็จนบัดนี้ผมก็ พ้นหน้าที่ตรงนั้นมาแล้วก็เป็นทหารผ่านศึกนะอย่างเนี้ยนะเพราะเดี๋ยวพวกเนี้ย เดี๋ยวเขาพ้นเกณฑ์เขาก็จะเป็นทหารผ่านศึกใช่ไหม ก็ตอนนี้เขา เพราะแล้วในทั่วไปก็จะลืมละลืมทหารผ่านศึกใช่ไหม ลืมแล้วว่าคนที่เคยทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติสมัยบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว เราเยาวชนขาดการศึกษา ขาดการพัฒนาการศึกษาเหมือนกัน เราตัวเราเหมือนกันได้ศึกษาพระเจ้าของพระเจ้าทุกวันนี้ก็ เรายังขาดการศึกษาพระเจ้าของเจ้าอย่างของแท้ ว่าข้อที่จริงมันเป็นยังไงอะไรมาไม่มีใครรู้นะครับ เอา ชาร์จ ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเลย เอาโชว์เลย
อ้าว อ้าว
ห้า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 
อันนี้ผมเขียน
ห้าห้าตัวห้า
ทุกคนเห็นตัวเลขอ่านเลขได้ไหม อ่านเลขได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ อ่านว่าไง
5 บวก 5 บวก
ห้า
5เท่ากับ 550
เท่ากับ
ท่านทำยังไงให้มันเป็น550ตอนนี้5 บวก 5 บวก 5มันก็เท่าไหร่
ห้า
เป็น15เท่านั้นเอง แต่ผมทำให้มัน5 บวก 5 บวก 5เป็น550ท่านทำยังไง ให้มันเป็น550ช่วยคิดนึงนะลองทดลองสมองนะมันเป็นปัญหาชาวเป็นปัญหาเส้นผมบางภูเขานะลองใช้ นั่นนะดูแล้วก็เอาปากกา ผมจะให้ปากกา ออกมาเขียนนะเขียนนิดเดียว เอาปากกาที่ไหนอ่ะ
มันได้เท่าไหร่วะ
เอาปากกาเนี่ย
เอามานี่ตัว
เอาปากกามาเขียนนะเขียนคำเดียวเขียนแล้วห้ามยกนะ พอเขียนปั๊บ พอยกก็โอเคจบละนะ ไม่จะเขียนเลข4เลข8เลข5อย่างนี้ไม่ได้ เขียนเลข5กับ5ตัวเดียวยกพอ นะจะขีดเลขเครื่องหมายบวกก็บวกคำเดียวพอนะอ้าว อ้าวเนี่ยไหนเนี่ยท่านจะทำยังไงลองช่วยคิดดิ ใครคิดได้นะ
ทำไงไม่ได้
ดูมันก็
550
ง่ายนะ แต่ว่าพอคิดแล้ว ยากเนาะเอาละ นับ1 ถึง 3ที่ใคร ถ้าใครได้ก็ลุกมาเขียนนะ1 2 3เนาะเอาละผมจะบอกให้เฉลยให้ฟัง นะอันนี้เป็นเส้นผมมาภูเขาแล้วก็อันนี้เหมือนกัน เราไปเจอสถานการณ์ในทุกอย่างเราทำงานไม่ว่างานโบสถ์งานคริสตจักรนะ จะไปทำงานอะไรที่ไหนถ้าเรา ไม่ตั้งสติคิดให้รอบคอบนะ แก้ปัญหาถ้าเราไม่รู้จักการแก้ปัญหาต้องไอ้คุณขอต่อพระเจ้าในความเชื่อของเราใช่ไหม เราเชื่อวางใจใครมีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นนะครับนี่5 บวก 5เป็นบวก5 550นะ ผมก็ตัวแรกนะผมคิดอะไรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ถ้าใครมาทายปัญหาผมเป็นคนอย่างนี้นะใครมาทายปัญหาผมบอกว่า เขาจะเฉลยไม่เอาเดี๋ยวผมคิดเอง รู้ไหมมีเพื่อนมาเล่นเอาไพ่มาเล่นมาแหกตาผมนะมาบอกผมอย่างนี้นะตายทายเลขตัวนี้อย่างนี้นะผมอยากรู้นะตัวเลขเอาดึงไพ่ไปใบหนึ่งเอามาวางนี่แล้วก็เอามาปึ๊บเขาสับเปิดปุ๊บเอาเขาทำยังไงผมคิดจนถึงตี 3อ่ะนะ ผมคิดอยู่ในบังเกอร์นะบังเกอร์บนดอยนะ อยู่มันเหงาเนาะ เอา ผมคิดไปแล้วตี 3ผมลุยจนถึงตี 3นะมันจะเฉลยผมทำไม่ต้องเฉลยผมคิดเองนะ ปัญหาอะไรผมชอบเป็นคนอย่างนี้นะไม่ต้องมาให้ไม่ต้องมาเฉลยลองคิดเองก่อนเอาตัวเองสู้ตัวเองก่อนแล้วถึงจะถามคนอื่นถ้าไม่ไหวจริงนะ อันนี้ เหมือนกันนะ คิดไปครึ่งวัน เอาเลยครับเนี่ย
ครึ่งวันก็ยังไม่ได้
ผมเห็นปั๊บผมหยุดเลยนะมาเจอ5 บวก 5 บวก 5เป็น15แต่ทำยังไงให้ได้550นะผมจะวันนี้ง่ายครับนะ
บวก3 ที
ฮะ
แต่เนื้อบวกได้ 3 ทีก็ได้ 555
บอกดีนี่ครับนะ จะทำยังไงให้มันเป็น จะทำยังไงให้เป็น 510 โดยใช้แล้วนะขีดเขียนครั้งเดียวเขียนยังไงก็ได้แต่ให้
บวกอีกบวกอีกทีนึง
เขียนครั้งเดียวเนาะนี่ครับเนาะนี่ถือหน้าอกไว้นะ ผมลากเส้นตรงนี้เนาะ
เดี๋ยว
มานี่เห็นไหม โอ้
ห้าอีกแล้ว
นี่เป็นเลขอะไร
สี่
ลากเส้นเดียวเนี่ยเป็นเลข4แล้วนะ เพราะฉะนั้นเป็น504 545บวก5เป็น เป็นเท่าไหร่
150
ฮะ550อันนี้เป็นปัญหาที่ผมมาภูเขาเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเป็นการฝึกวิทยายุทธ์ไว้ว่า
แค่เส้นเดียว
เข้าใจ
เราจะต้องนะพยายามคิดไอ้บทคุณของพระเจ้าในเรื่องของปัญหาต่างๆอย่าท้อถอยคิดให้ได้นะ
ลงตัวเป๊ะ ลงตัว
โอเคเอาอันนี้วางก่อนเอาวาง
กลับหัวแล้ว แหม
อ้าวฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซูฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซูฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซูไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลยไม่กันร้อง เปิดไม่ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป ไม่ไปไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป ไม่ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย เอาสองข้อนะ ไม่สนใจอ่ะแล้วยกมือนี่ต้องการจะร้องเดียวใช่ไหมโอ้ครับวันนี้นะปรากฏได้ที่จะมาศึกษาวิทยาของพระเจ้าในวันนี้คืออยู่ปรากฏในสดุดีบทที่23ข้อ1ถึงข้อ4มี4ข้อเท่านั้นนะครับ เป็น สดุดีเนี่ยเป็นชื่อที่กษัตริย์ดาวิดเป็นคน เขียนนะเขียนพระธรรมสดุดีบทนี้ นะ โดยนะครับ ใน ข้อความเนื้อหากล่าวไว้ว่าข้อหนึ่ง พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้า ทุกเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนเห็นไหมครับ เพราะว่าพระเจ้า นะ พระข้อสองพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้า นอนลงในทุ่งหญ้า อันเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าไปริมน้ำแดนสงบเห็นไหม ข้อที่สาม เอาลองอ่านดิ
ทรงฟื้นจิตวิญญาณ ของข้าพเจ้า พระองค์ทรง
ข้าพเจ้าไปใน
ทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่
พระนาม
ของพระองค์เนาะ ครับนี่ข้อที่สาม
พระองค์
ใช่ไหม
จะเดินไป
ต่อไปข้อที่สี่
แม้ข้าพระองค์จะ
เดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์
ครับ นี่นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่23ข้อ1ถึง4เนี่ยมันสรุปได้โดยง่ายสรุปสั้นๆนะครับ ในนี้เพราะว่าพระเยซูทรง อันนี้กษัตริย์ดาวิดเป็นคนเขียนขึ้นมา แล้วก็คำว่าข้าพเจ้าเนี่ยหมายถึงกษัตริย์ดาวิดของกษัตริย์ดาวิดนั่นแหละนะเพราะกษัตริย์ดาวิดนี่พระเจ้าทรงเลือกขึ้นมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ทรงแต่งตั้งให้กษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เป็นตัวแทนที่กล่าวเรื่องพระเจ้าของพระเจ้านับประกาศพระนามของพระเจ้า นะครับแล้วก็พระองค์ทรง ทำให้จิตวิญญาณ ของแห่งความรักเนี่ยนะ ให้ฟื้นฟูจิตวิญญาณให้เราไปอยู่เส้นทางที่ชอบธรรมใช่ไหมแสดงว่าสอนให้เราเป็นคนดีนั่นแหละนะ เป็นสอนให้เราเป็นรู้จักรักพระเจ้าเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่กล่าวโทษผู้อื่นเรื่องอะไรนะถวายเกียรติแก่พระเจ้านะทำกิจกรรมของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ นะไม่ใช่โดนไปประกาศข่าวประเสริฐที่เมื่อกี้ คุณเล็กบอกว่าเรา เขาว่าประกาศข่าวประเสริฐ เราไปพูด ในนี่กับพูดข้างนอกไม่เหมือนกันใช่ไหม ไม่เหมือนกันพอไปข้างนอกโดนก้อนหินขว้าง <laughs> โดนก้อนหินขว้างโดนเขาแย่โดนแย่นี่ ก็เกิดความประมาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหมือนกันนะครับแล้วผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้านะเพราะฉะนั้น ให้จำไว้เสมอว่า ในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า ไม่ต้องไปกลัว จะเจอสถานการณ์ใดๆมันมีชีวิตของตัวเองเนี่ยทุกคนมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันบางคนเจอปัญหา อะไรครับในชีวิต โอ้เนาะวันนี้ฝนตกอีกแล้วไปกรีดยางไม่ได้แล้ว อย่างนี้ไปขายของไม่ได้อีกแล้วนะ บางคนก็อ้าว ถูกฟ้องร้องถูกร้องเรียนอะไรอีกแล้ว นะในชีวิตโอ้โหโดนสับสนเดี๋ยว คนที่มาโจมตีเราอีกแล้วคนที่มาว่าเราอีกแล้วคนที่มาด่าเราเรามาโบสถ์อยู่ดีๆโอ้โหโดนกระแทะโดนว่า เนาะเราเก็บในใจเก็บไว้ไม่พูดไม่จานิ่งไว้ แต่บางครั้งก็มีการระบายไม่ได้ ผมเองก็ถูกเอามาระบายทุกคนไม่ชีวิตที่ไม่ใช่ว่าชอบเจอเส้นทางราบรื่นเหมือนปกติทั่วไปเหมือนหมดหรอก อย่างตัวผมเหมือนกันไม่ใช่ว่าเส้นทางราบรื่นนะ เนื้อสบายใจไม่ใช่นะ มีปัญหานั้นมันเป็นปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ชีวิตเริ่มต้นของเราในตอนเป็นเด็กมันขึ้นมาอยู่ในบ้านนะ ตอนอยู่บ้านโดนพ่อโดนติดคุกนะ ติดคุกเรื่องอะไร เป็น เป็นผู้นำไปจับไปวัดที่ไปจับจองที่ดินอะ จองที่นา จนสุดท้ายมาโดนนายอำเภอโดนตำรวจมาจับนอกสมัยก่อนด้วยนะจับเอาไปขังคุกโอ้โหเนาะแล้วไอ้เราตัวเล็กอยู่เราไม่รู้ภาษาสุดท้ายแบบโดนพ่อโดนติดคุก3 เดือนไม่รู้เรื่องละติดเพราะว่าพ่อไปเที่ยวอะไรพวกนี้ไม่รู้เรื่องนะ เหมือนกันมาเจอปัญหาแล้วมาเรียนหนังสือเขาฝรั่งเขาเก็บผมไปเรียนเอาเด็กคนยากจนนะไปเรียนหนังสือที่เชียงใหม่เนาะก็อย่างเนี้ยก็มาเจอปัญหาเหมือนกันทุกคนเหมือนกันทุกคนมีประสบการณ์มีชีวิตที่ โอ้โหหนักหนาสาหัสไม่พอสมควร ผมเชื่อนะทุกคนต้องมีแต่ บางทีบางครั้งก็เล่าได้บางครั้งก็เล่าไม่ได้เนี่ยนะ ดังนั้น ถึงแม้ว่า จะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆนั่นแหละ ในข้อความนี้ว่ายังไงข้อที่4ว่าไง แม้พระองค์จะเดินทางไปตามหุบเขาของมัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้าเห็นไหม เราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็แต่ถ้าถูกดักระวังเอายังไงแต่เรา เชื่อมั่นในพระเจ้านะจะมาอยู่ในมรสุมชีวิตที่หนักหนาสาหัสแต่เราอธิษฐานขอพระเจ้าพระเจ้าช่วยเรา เราต้องมั่นใจตรงนี้มั่นใจแค่นี้พอละนะเราต้องเชื่อมั่นนะถ้าคนมีความเชื่อ ที่บอกพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าแก ถ้าเรายกมีความเชื่อจะยกภูเขาใช่ไหม ยกภูเขาออกได้นั่นแหละเรามีความเชื่ออย่างนั้นยกภูเขาได้ แต่เราเนี่ยทุกคนเราดีมนุษย์เราเนี่ย ขาดความเชื่อมั่นขาดความเชื่อนะ ขอสั่งทหาร ลุกขึ้นตะลุมบอนอย่างเงี้ยนะ ทหารกล้าไหมกล้าหรือเปล่ามีความมั่นใจไหมเนี่ยเพราะต้องฝึกวิทยายุทธของตัวเองมีความมั่นใจแล้วถึงมีความกล้าหาญที่จะวิ่งเข้าไปชาร์จกับข้าศึกเหมือนกันที่ทหารที่ อะไรที่เขมรนะ ผู้ขมวดเขาสั่งเหตะลุมบอนเนี่ยสั่งลุยนะขึ้นไปก็เหยียบกับระเบิดเนี่ยนะพอแต่ว่าโอเค ทหารเขามีความฝึกมาหนักนะเขาฝึกมาหนักฝึกวิทยายุทธอย่างช่ำชองนะรบในการสนามรบเนี่ยไม่ใช่ว่านั่นนะไม่ใช่ฝึกเบาๆนะทหารก็จะฝึกเป็นนักรบเนี่ยฝึกหนักนะฝึกหนักโอ้ขาที่เป็นขี้หมูขี้หมาแล้วต่างเนี่ย ผมไม่ว่าผีบอผมเอาลูกสาวผมเนี่ยลูกชายผมเนี่ยมุดขี้หมูขี้หมามุดขี้ไก่ ผมเอากิ้ง รอบต้นมะเขืออะไรพวกเนี้ยจนแม่ยายบ่นว่ายายด่านะผมนี่ว่าขนาดนั้นนะตอนเนี้ย นะเพราะงั้น แต่ก่อนผมว่าให้เจ้านาย ผมจับข้าศึกได้ทำไมปล่อยไปทำไมเอามันติดขังคุกทำไมปัดโถเอ้ย ถ้ากูเป็นหัวหน้ากูฆ่าทิ้งไปได้ใจผมตอนนั้นสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นพอมาเป็นผบ.ร้อยนะเป็นคุมกำลังเข้าใจแล้วเขาเนี่ย เอาละพอจับข้าศึกได้โอ้ ใช้วิทยายุทธว่าเอาเยี่ยปล่อยไปดีกว่า แล้วก็ปล่อยข่าวแก้ข่าวไอ้ตัวนี้เอากำลังวางลบวางกำลังลบนี่โกหกกันไปเลยไงมันก็เอาข่าวไปบอกกับพรรคพวกมัน ทหารของมันนะ มันก็ไม่กล้าละนะใช้รถเทหัวแต่บางครั้งมันก็สั่งฆ่าเหมือนกันมันทนไหวก็สั่งเชือดนะแจกโควิดให้เขาเล่นเชือด อย่างเนี้ยมันอันนั้นคือในสนามรบนะครับบางครั้งก็ต้องทำนะต้องยิงต้องฆ่า นะแต่เราเชื่อพระเจ้านะ เราทำงานในพระเจ้าเราทำงานของรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราไปอยู่สถานการณ์ใดพระเจ้าจะทรงนำเราแม้ข้าพระองค์จะเดินทางไปตามน้ำหกงานภูเขาเงาจุฬาเราจะไม่กลัวอะไรแต่พระเจ้าจะอยู่กับเราตลอด ใช่ไหมครับ เอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าครับขอให้ฐานครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพวกพระองค์เจ้าข้าวันนี้ข้าพระองค์ได้กราบพระของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำ ความรู้ความสามารถตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกของข้าพระองค์ทุกคนมีความมั่นใจมีความเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขึ้นเลยเพลงฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซูฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซูฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย ไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป ไม่ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป ไม่ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย เห็นนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉัน